สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับซีชวนเข้าครัวนะคะวันนี้ซีจะมาทำแกงพริกนะคะแกงพริกหรือว่าที่บ้านเราเรียกว่าแกงเผ็ดนะคะแกงเผ็ดปลานะคะ ก่อนอื่นเลยซีจะใส่เกลือนะคะในการทำเครื่องนะคะใส่เกลือแล้วก็ตามด้วยพริกนะคะวันนี้ซีใช้พริกสดนะคะพริกสดจากต้นนะคะแล้วก็มีกระเทียมนะคะมีกระเทียม แล้วก็ซีใช้ใบมะกรูดด้วยนะคะใบมะกรูด ขมิ้นนะคะขมิ้นแล้วก็ตะไคร้หั่นฝอยนะคะใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ ใส่พริกไทยดำไปด้วยนะคะใส่พริกไทยดำลงไปเพื่อให้แกงเรา มีอาการเผ็ดร้อนนะคะนี่นะคะ แล้วเราก็จะมาทำการตำนะคะ นี่นะคะตัดมาที่เครื่องแกงเราละเอียดแล้วนะคะแล้วเราทำการเติมกะปินะคะกะปินี่ ซีใช้ไม่เยอะนะคะวันนี้เพราะว่าซีใช้ ปลาหน่อยนะคะซีแกงปลาแค่ตัวเดียวนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เราใส่เกลือไปแล้วด้วยนะคะตอนเราตำเครื่องนะคะ นี่ค่ะเราก็ตำให้กะปิกับเครื่องเข้ากันนะคะ ทำการก่อไฟนะคะ นี่นะคะเปลือกไข่แล้วเราก็ใส่น้ำมันที่เรา เหลือใช้นะคะเหมือนน้ำมันที่มันดำนั่นนะคะซีก็จะเก็บเอาไว้นะคะไว้ก่อไฟนี่นะคะ เราก็ติดไฟเลยนะคะ ไฟติดแล้วนะคะเราทำการก่อไฟนะคะ ใส่ถ่าน เราไฟติดก่อนนะคะ ไฟติดแล้วเดี๋ยวเราเอากระทะใส่น้ำนะคะ ตั้งกระทะนะคะใส่น้ำนะคะ ไม่ต้องใส่มากนะคะเพราะเราแกง แบบว่าน้ำแห้งๆนะคะ ใส่น้ำล้างครกไปด้วย ปลาของเราวันนี้นะคะ ใส่ปลาตัวเดียวนะคะ นะคะ หัวปลา ส่วนนี้ก็ส่วนหางเขานะคะ ปิดฝาสักนิดนะคะ รอให้เขาเดือดนะคะแล้วเราก็พลิกนะคะพลิกอีกด้านหนึ่งนะคะเพื่อให้เขาสุกนะคะ คือกับด้านนะคะพอเราแกงแบบว่าน้ำแห้งๆนะคะ วันนี้แกงแบบเขาเรียกว่าคั่วเผ็ดน้ำแห้งนะคะ หรือว่าถ้าว่าบางคนก็เรียกว่าคั่วพริกนะคะ ด้านหนึ่งนะคะเพื่อให้อีกด้านหนึ่งเขาสุกนะคะ นี่นะคะ เอาช้อนช่วยนะคะเพื่อไม่ให้เนื้อเขาเปื่อย นะคะ แล้วก็ ปิดฝาไว้เรื่อยๆนะคะปิดฝาไว้เรื่อยๆให้เขาสุก อ๋อไม่เห็นอีกใช้ใบยี่หร่านะคะหรือว่าที่เราเรียกว่าใบรานะคะนี่นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ จะได้หอมๆนะคะเนี่ย แล้วเรารอจนว่าใบยี่หร่าเราจะสุกนะคะ นี่นะคะ หอมมากนะคะหอมมากนะคะ สูตรนี้นะคะไม่ได้ใช้น้ำตาลไม่ใช้ผงนัวเลยนะคะใส่แต่กะปิกับเกลือนะคะเป็น สูตรบานๆนะคะสูตรดังเดิมเลยนะคะนี่ค่ะ เผ็ดร้อนนะคะวันนี้แกงของเรานะคะคั่วพริกนี้ต้องออกเผ็ดร้อน แต่ว่าซีอยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะอยู่ต่างประเทศนี้ ซีไม่มีหัวข่านะคะซีก็เลยไม่ได้ใส่หัวข่าในเครื่องนะคะปกตินี่ถ้าเรามีหัวข่านะใส่หัวข่าด้วยนะคะถึงใส่หัวข่าอ่อนในแกงด้วยนะคะเขายิ่ง หอมนะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็ดัดแปลงนะคะไม่มีก็คือไม่ใส่นะคะเนี่ย หอมมากๆนะคะตอนนี้หอมมากค่ะ